ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่แปลงนานะครับแน่นอนครับช่วงนี้นะครับการรณรงค์การเผานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญครับช่วยกันลดนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเพราะฝุ่นนะครับเยอะเหลือเกินนะครับอันตรายต่อสุขภาพนะครับวันนี้เรามีเครื่องมืออีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยนะครับให้เราไม่ต้องเผาฟางนะครับแบบนี้นะครับเรามาชมกันครับครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละก็เรียกว่าผานหัวหมูนะครับก็ หลายๆท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับโดยโดยปกติเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าสำหรับท่านที่ไม่รู้จักเนาะก็สำหรับฟางเนี่ยเวลาเราเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยฟางส่วนใหญ่บ้านเราก็จะ ไม่เผาก็จะไถไถด้วยการใช้ผานพวนปกติเนี่ยซึ่งมันก็จะไม่เข้าเพราะว่าคนที่เป็นเกษตรกรรู้ดีว่า ความหนาของฟางเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะปักความคมลงไปได้เนาะความคมของใบผานลงไปได้ทีนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าผานหัวหมูซึ่งลักษณะของจานจะเป็นแบบนี้ไปชมกันใกล้ๆครับ อ่าครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็เรียกว่าผานหัวหมูผมก็ไม่รู้ว่าตั้งชื่อมายังไงนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งการทำงานแน่นอนครับก็จะเป็นการ พลิกนะครับพลิก พลิกฟางลงไปนอกจากจะช่วยลดการเผาได้แล้วเนี่ยเรายังได้ปุ๋ยในดินไปด้วยนะครับยังได้ปุ๋ยปุ๋ยในดินไปด้วยนะครับก็ตัวเนี้ยนะครับช่วยนะครับให้เรานะครับได้ปุ๋ยไม่ไม่ต้องเผาแน่นอนครับดินเราก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับไม่มีความร้อนไปทำลายแร่ธาตุในดินนะครับตัวนี้เป็นผานหัวหมูสองจานนะครับตัวนี้ติดกับรถ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสิบสี่ ไค Edition นะครับจริงๆห้าสิบสี่แรงเนี่ยใส่กับสามจานได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามีอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นแบบสองจานก็เลยเอามาโชว์กันให้ดูว่าสามารถทำงานในพื้นที่ดินแข็งๆแบบนี้นะครับก็ตอนนี้เดือนกุมภาละก็ไม่มีฝนแน่นอนอากาศหนาวๆแบบนี้ดินแข็งๆก็ยังไถได้นะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเผาเลยนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเผาเลยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมการทำงานกัน แบบไถจริงๆให้ดูว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยดินก้อนดินเริ่มเทิมแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองกันไถกันดูนะครับการทำงานนะครับแน่นอนครับก็จะเป็นการพลิกนะครับวัชพืชลงไปในดินแบบนี้นะครับก็แน่นอนว่าช่วยลดการเผาได้อย่างแน่นอนแล้วก็ได้ปุ๋ยในดินไปอีกด้วยนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ ลดลดโลกร้อนนะครับลดฝุ่นนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็ได้ปุ๋ยไปด้วยนะครับทำงานครั้งเดียวนะครับได้ปัจจัยคุ้มๆไปหลายอย่างนะครับ ดูครับสภาพดินที่พลิกขึ้นมานะครับ นะครับ เราก็สับกบลงไปนะครับได้ปุ๋ยนะครับไปด้วยนะครับอันนี้พื้นที่อาจจะเล็กหน่อยนะครับแปลงอาจจะเล็กนิดนึงนะครับแปลงสาธิตเราก็เลยจำเป็นต้อง ถอยรถกลับมานะครับแบบนี้นะครับ ดูกันอีกครั้งครับตัวนี้ใส่กับรถ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสิบสี่ นะครับขนาดห้าสิบสี่แรงม้านะครับ จริงๆเราใส่ได้ถึงสามจานเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เราเอาสองจานมาทดสอบให้ดู ดูสิครับมันก็เข้ากว่าที่เราใช้ผานผานพวนนะครับผานพวนดินปกติมันไม่เข้าอยู่แล้วครับแบบนี้ กล้ารับประกันเลยกล้าท้าเลยครับเนี่ย ครับถ้าใครบอกว่าเอาผานพวนปกติมาไถได้เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับ ฝากไว้เท่านี้ครับลูกค้าที่สนใจนะครับสอบถามกันที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับห้า เจ็ด หกนะครับหนึ่ง เก้า แปด หกคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับยินดีให้บริการครับสินค้าดีๆแบบนี้นะครับสนับสนุนนะครับการรักโลกนะครับลดฝุ่นลดมลพิษนะครับครับขอบคุณครับ